เรามากฐินนะคะ งานกฐินที่วัดวิมลโภคารามนะคะ
ก็จะเป็นการเตรียมงานนะคะ
หรือที่ สามชุกตลาดร้อยปีนั่นแหละค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้โหนเยอะมากเลยนะคะ
เรียนเชิญได้เลยค่ะ ท่านใดที่ยังไม่ได้รับประทานอาหารนะคะเรียนเชิญได้เลยนะคะ
อ่างานกฐินช่วงนี้ก็จะมีงานกฐินกันเยอะแยะนะคะ แต่ละวัดละวัดไปนะคะอ่าวันนี้เป็นของวัดวิมลโภคารามนะคะ ถ้าเกิดใครได้มาเที่ยวสามชุกตลาดร้อยปีเนี่ย ก็คงได้มีโอกาสที่จะแวะมาที่วัดวิมลโภคารามนะคะ นี่ เป็นบริเวณกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆมีโต๊ะให้นั่งนะคะ อ่า นี่แบบนี้ค่ะ อ่า แล้วก็มีร้านค้านะคะ ร้านค้าเข้ามา
เรียนเชิญนะคะท่านประธานสายเงินล้านประธานสายเงินแสนของเรานะคะแล้วก็
มาเลี้ยงนะคะ ใครอยากกินอะไรก็เลือกกินได้เลยนะคะเพื่อนๆนี่
ประธานสายเงินหมื่นนะคะท่านใดที่ยัง
อ่างานกฐินค่ะ
ไม่ได้รับประทานอาหารนะคะเรียนเชิญรับประทานอาหารกลางวันร่วมกัน
บางร้านก็หมดแล้วนะคะ ไม่เหลือแล้ว <laughs> บางร้านหมดเกลี้ยงไปแล้วนะคะ
ด้านหลังค่ะจะมีโต๊ะจัดเอาไว้นะคะเชิญได้เลยค่ะ
นี่
ในระหว่างนี้นะคะก็จะเป็นการถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์นะคะ ผู้ใจบุญทุกท่านก็ร่วมรับประทานอาหารไปพร้อมๆกันนะคะเรียนเชิญได้เลยค่ะ
กำลังจัดพิธีกันเลยนะคะ อ่าอย่างนี้เป็นกระเพาะปลานะคะ นี่เลี้ยงกระเพาะปลา
บริเวณด้านหน้าเวทีลูก
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะนี่
เข้าแถวนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ด รอได้
รวมทั้งแจ้งมานะคะ
บางร้านก็หมดแล้วไม่เหลือเลยนะคะ
ทีนี้คุณแม่เลยมอบรางวัลให้
<laughs>
นักศึกษาวิชาทหารทุกคนเลยนะลูกนะต่อแถวเลย
คนเยอะค่ะเพื่อนๆ คนเยอะ ไม่รู้ว่าที่ไหนทอดวันนี้กันบ้างนะคะนี่
รวมทั้งนักเรียนด้วยสภานักเรียนนะคะ สภานักเรียนนะคะต่อแถวเลยค่ะลูกไหว้งามๆด้วยนะเออไหว้งามๆแล้วส่งยิ้มให้ท่านด้วยเออผู้ใหญ่ใจดีนะคะลูก ยิ้มหวานๆให้ท่านด้วยนะลูกนะเออเยี่ยมมากเลยค่ะลูกๆสาม